สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่บ้านรีวิวจะมาทำผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วง่ายๆให้ดูกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยจ้า ของที่ต้องเตรียมอยู่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะบอกไว้ค่ะ แล้วก็ผัดผัดผัดเลยจ้า ผัดไปผัดมาผัดไปผัดมา ผัดให้เรารู้สึกว่าหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ อันนี้น้ำมันน้อยไปหน่อย เติมน้ำมันลงไปอีกนิดนึงค่ะ อันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ บางบ้านก็จะใส่น้ำพริกแกงก่อน แต่ ที่บ้านเราจะเอาหมูไปผัดก่อน พอผัดไปแล้วเราก็เติมพริกแกงใส่ลงไปเลยจ้า แล้วแต่ชอบเข้มข้นไม่เข้มข้นนะคะ แล้วก็ผัดเลยจ้า ผัดให้น้ำพริกแกงซึมเข้าไปในหมูเลยค่ะ ให้รู้สึกว่ากลิ่นหอมแล้ว ผัดให้ทั่วเลยนะคะ ผัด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 เสร็จ พอผัดไปได้สักพักหนึ่ง เริ่มรู้สึกว่า จะแห้งนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปนิดนึง ให้มันเดือดเลยค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสเลยจ้า แล้วแต่ใครจะชอบยังไงนะคะ บ้านนี้จะใส่น้ำตาล น้ำปลา ผงนัว แล้วก็รสดี อย่างละนิดค่ะ ทีนี้หมูของเราเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ปล่อยให้มันระอุสักแป๊บหนึ่ง แล้วแต่รสชาตินะคะ ว่าเราจะชอบแบบไหน ถ้าบ้านนี้ก็จะหวานนำนิดนึง เราก็ชิมรสเลยจ้ะ ว่าถูกปากหรือยัง โอเคหรือยัง ชิมจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราชอบแล้ว พอเราได้รสชาติที่เราต้องการ แล้วก็ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดไปผัดมา ดู ว่าถั่วเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ใบโหระพา ใบมะกรูด แต่ บางบ้านเขาไม่ใส่ใบโหระพากันนะคะ แต่บ้านนี้ใส่ค่ะ เพราะว่าที่บ้านปลูกเองก็เลยใส่ลงไปด้วย บางที่เขาจะใส่แค่ใบมะกรูดแค่นั้นค่ะ อันนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ปิดกระทะเลยค่ะ ตักใส่ กล่องเลยจ้า อันนี้สามีเอาไปกินที่โรงงานนะคะ ทำใส่กล่องไปให้ หน้าตาน่ากินมากเลย ลองไปทำดูกันนะคะ เพื่อนๆมันไม่ยากเลยค่ะ ง่ายๆ ค่อยๆฝึกทำไปค่ะ เดี๋ยวก็เป็น อันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะคะ รบกวนกดไลค์ กดติดตามช่องแม่บ้านรีวิวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย